คอยวะ
บอดยาก
เพื่อน เนี่ย ไปยับ
ต้องเปียก เปียกหนา
คือมันห้อยแบบ ห้อยอันนั้นมะนาวใส่
น้อยน้อย น้อยมันกินดี
หยาบ
นี่น้อยมันกิน
เปียกหนา ไปดอง
มาคอยที่เอา
คน
ละเอียดจับมันเยอะแล้วละเอียดก็ตกมันขึ้นแล้วโลด
น้ำแล้ว
โอ้ยน้ำเต็มที่ยายขาวผาบผาบเลยบ้านเฮา
มันเขา เขาก็ส่งน้อง
บัว
บ้านน้องถือหอยมันเดี๋ยวหอกันแท้
คือเฮานี่ล่ะเป็นไงบ่มีงานไหนแบบบ้านเด็ดขาด
มันได้เฮ็ดดอก
เกิดบ่ได้เลยคน
มองเฮ็ดก็เฮ็ด เฮ็ดงานสองงานเนี่ย ในว่านดอก
บัดอยู่บ่งานบ้านน้องถือนี่แหมมองกันทะเลเตนี่แหม ว่ามันทะเล
มันมีหมองไปเดี๋ยว
เออ เออ นี่ละเอ็ดตอนนี้นาสิกำลังตก เพราะว่าตัวข่อยมามันมืดอยู่บ้านเฮามันน่าสิหลายพูดแล้วล่ะ
เสียงผลไม้ทางไหนวะ ทางส่ง
ตกข่อยก้อนเมื่อคืน มาเอาฟืนเขา
เราที่ไหนตามตกก็คนเลย
ตกแล้วดิแต่พ่อใหญ่
ตกแล้วสิ
ว่าสิบ้าน
เออ ยายเราบ่ฮู้เมียจักมื้อดอกคุณยาย
มาฝนก็บ่ตกแห้งเจอว่ากันนี่
ที่เห็นมาฟื้นว่าสิมาฟื้นโอมันจะหมุนความอยู่ ฝนตก
มันตกสองเที่ย
บ่เหีย
มันนอนแล้วสิ
แบบ น้ำเจ้าจากจากมาจัง
มันมาพอดี ฝนมันตกเหรอว่าสิเพื่อนนี่แหละเห็นตกตัวเว้นเท่าเพื่อน
ปาดแล้วเจ้าบ่หูเมียอีกเลยน่ะ เที่ยหนึงบักแฮงดิพ่อใหญ่หลังๆนั่น
แห้งมาโดนเนาะ
โดนฮ้อนเช้าพุ่นแล้ว
มันไม่ตกความเศร้ามันแห้งเลย
มันก็ไปกินปิ้งหมูนั่นแหละปิ้งหมูสองปิ้ง
เออ
แห้งแล้ววันนี้
เอาไม่ไปกินนะ
มา
ก็ว่า
ปิ้งหยังก็ยาย
ปิ้งหมู
มันบ่เห็นดิว่ามันบ่เห็นมันบ่เห็นเนาะ
เออมันมีหมูเนี่ย ปิ้งหมูมันมาว่าสองหมูสองปิ้ง
ก็เป็นเดี๋ยวตัวนักว่าเขาเนี่ยนะตอนทุ่มห้ามเลย เขาท่วมก็ว่า
สูบน้ำติบัดนี้
นี่เขาน้ำมันเหรอบ้านเนาะตรงบ้านเนาะ
ว่าเลย
บัดนี้เครื่องสูบน้ำขายดีเด้เนาะ
นี่นึงยังสิดิ
ผู้ใดเงินมายังบ่อยหั่นแหล้ว
ไปมา เขาเต็มตรงไอ้ที่เขาเฮ็ดไปเฮ็ดมาเนี่ย
แต่น้ำไม่ออกไง
มาเขาน้ำนี่คนมาของเราไปดิ
มาเขาแล้วจับขึ้นไปสู่บ่อ
มีน้ำดีกว่าบ่มีน้ำ
มันสูบเอาเลย
สองคืน
ปล่อยเลยดิ มันจะลอยมาน้ำเลย
แม่นแล้วน้ำใสอ่ะ
นะ
น้ำใสมันขึ้นยุ่นเด้อ
เอ้ย
ไอ้เปียกแล้วคืออยู่เลี้ยไปบ้านเนาะน้ำมันคุณ
น้ำใส่น่ะ
เดี๋ยวไปบ้านเขางอกบ้านเขาสองขึ้นห้อง คือปูนน่ะบ้านแต่เป็น หากมันฟูขึ้น
หาก้อนเหมือนหากยาวโพดปีกายมันข่อย
เออ
มันได้อยู่ดอก
ไปอยู่ไปบ้านหนาพูดมือหนึ่งขึ้นแล้ว
น้ำไหลยาย
ไหนเดี๋ยวทางมันขึ้น
น้อยน้อยขึ้นน้ำใส
มันคุณอยู่ น้ำ
เขาจะงอก เขาจะเงา
เอาเลยเอาแล้วแต่ผู้ใดพิจารณาดุลพินิจ
ไม่ไปหรอก มันไปไหนกันกินนั้น
วันจะขังกี่ให้น้ำมันก็ขึ้นอยู่ ปีนี้หนาคู่เรา
อยู่มันน้ำใสอ่ะ
เขาไปขังกี่ให้น้ำยัง
ไม่ไหลลงเขาอ่ะ
ข่อยอัดไว้หรอ
ขึ้นมา
สามันเต็ม
เป็นเหมือนต้นเป็นเขา
ไว้รอหนึ่งว่าสูบน้ำออกไว้ดี
ครับผม
นะ
บอยมันลงไป
ก็เป็นเรื่องอะไรเนี่ย
มันตัวนั่นเออ
ไหลอยู่หันน่ะ มันสาที่สุด
สวัสดีค่ะกินข้าวจ้า
ปล่อยแห้งโพด
โอ้โห
ป้ามันไปเลย
หมกปลาซิวหมกปลาซิวทุกคนกัดตีนบักห่า
ไม่งั้นมันไปเลย
<laughs> แล้วยึดท่านได้มา หมกปลาซิวเด้อฝนตกปลาซิวขึ้น
นี่ที่จะเลื่อนอาหารเลยค่ะแม่
อืม
กินกับว่าผัด
เมียเลี้ยงบ่ดี กินหลายๆโลด มันอ้วน โกนแห้งๆมันอ้วนๆแล้วก็โกนแห้งๆ
อ้วนหาอยู่ยากไม่อยากลดหุ่นเลย อ้วนเราปวดแขนปวดขา ก็อย่างเหมือนไปย้ายปลาก็ยังเหมือนไป
ตายเหรอ
ป้อมที่หนึ่ง
โอ้ยมันแค่ขาแค่เขา
เอาไว้แล้ว เอานั่นสิเบิดทุบแล้วสิเจ้าหน้าเขามา
จังลองสันวานลงไปเลยติเนี่ย ยุคอยู่ หน้าโคกอะ
วันรถ
แต่ว่าจะวานมือเดี๋ยววานลงไปเลยติ
หาของบ่
เออ
วันลงไปรถ
ปีกายแล้วว่าลงไปเลย
อืม
วันลงไปเลย
นะปีกาย
ตัวให้สายอ่ะงานสาย
เออ
ปีกายไม่ได้พูดว่าแม่นติย้ายหมดเลย
กินข้าวค่ะทุกคนหลายอย่างเลย
มัน ว่าหนาปึ๊บ
ไทยบ่ได้
มันแล้ว มันแล้วแต่สถานที่บ่
เอาแม่
แล้วแต่งานบ่
อันนี้มันบ่ เขาบ่ลงให้
อ๋อ
อืม
เฮ็ดจั่งใดก็ได้บัดตะลมบ่
มานี่ ตายน้ำบ่ได้หมด ตอนเขา
ฝนตกทุกคนได้ยินเสียงอึ่งบ่
จับของเหี้ยบ้าง
ปีนี้บอกกูมันนั่นกล้าลงมันไข่อยู่
เดี๋ยวของเหี้ยบ้าง ของเหี้ยก็โมโหอยู่นี่
อืม
ก็ของเหี้ย เขาลงไปว่านหรืออะไรก็เขา
เลย
คุ้ม บอกคุ้มครับลูกแขก
ถึงว่าลักษณะนั่นแหละ
คุ้มไม่ไทยข่อยนี่มันนั่น
ได้แล้ว
เออ
ใหญ่ปานนั้นติ
มันออกทหารปีนี้
จ้าลูกได้ใหญ่ปานนั้นติ
คันแท้กับบ่อนปาดในแม่ทางคล้องแม่เหลือใหญ่
ถึงตา กับว่ามึน
โอ้ยมันใจเมียงแนวไหนเนาะวะ ยุคขากันเนี่ย เดี๋ยวยุคขาสอบกันเนี่ย
ท่าน
บ่แม่นตั้งแต่พูดมาเลยตั้งแต่กองสาปองกันแท้ไง
กินข้าวจ้
แค่ไหน
กันแท้ดำ
ากินหมกปลาซ
มันหัวิสา
ว
หมองได้หมองคั่ว
ตาตายาย
เออกินกันแท้มาขาดให้บ่ป่าให้เนาะ
ฉันบอก
แล้วไปย้ำ
ร่วมมันไถเขาปลูก
สวัสดีค่ะทุก
ฟังไปแล้วมันสิ
เองก่อน
คน
ปาด
เดี๋ยวลูกค้าที่หรอก
มันซ่อนหัวกันแท้บ่เป็น
มาช่วยกันแท้ไหน
ปีนั่น
บอกว่าเป็นยังเห็ดเป็นก่อน
ปีนั้นมันไปไถเห็นไหมยังไม่ฟันคู่ไว้หรอ ฟันคู่ก็ปลูกมันนี่
บอกด้วยเห็ดปีนั้นกับปั่นคู่เพื่อ รถใหญ่บอกปี รถมือจริงเลยเนาะ
ไถไม่เป็น
มันหัดไถไหมนี่ปีนั้นอยู่
โอเว่นไทยดีบ่โอเว่น
ไถไม่เป็นนะไถไม่
ดีอยู่ โอเป็นป่ากันแท้ดีเลย
มันปาดมันก็ปาดมันโต
ไถไม่หัดรถไม่เงื่อน การบำเพ็ญ
บอกแขกกระดุดมึงหันออกให้อยู่นั่น
เอารถมาไหมบ่ มาดุดให้
ไปปิดทางน้ำ
มาไปปักแล้วมันเกี่ยวจังหวะจังวางไป
บอกว่า
เฮ้ยดอนนี่น่ามอง
หาไม่ มาจากของนี่เรา รถล่างมาหน้า มันกัน ไปเปลี่ยน
อ้าเสียงอึ่งห้องแม่
มันไม่ใกล้เลย
คนเบิ่งอึ้งดีดีว่ะ
เออมันไปตายปะ
คนก็เบิ่งอึ้งดีนะมัน
หนุ่ยเฮาไล่สดไปตายอึ่งปะ
มันไม่ใกล้เลย
เออบอกบีกเลย
เออมันเป็นสัตว์ประหลาดว่า
เนี่ยมันแกง
เอออีหลีพ่อใหญ่ <laughs> ไปลง YouTube เป็นล้านเอา
มันแกง
ฮะ ต้ม
แกง
แกงไก่
ไก่
สัตว์ประหลาดมันเขากินได้แน่นอนว่าแต่
แต่ 300 แม่คนเบิ่งอึ้งแม่
เออเพิ่นบ่รู้จักว่าอย่างดีประเทศนอก สัตว์ประหลาดบ่ติ
ที่เขาจับมาทำมาเขาจับมายังเขาไม่เคยว่าเนาะ
แต่ว่า frog frog
ว่าสิแม่จะไม่
กบ
แสดงว่าเห็นมาสองสามมือแล้ว
จะเป็นสัตว์ประหลาดไป
เนี่ยสูงหุ้มตา
เออ
มันจะกระดูกดำนี่เอง
เศร้าๆคนน้ำต้องมาขึ้น
เป็นหยัง
น้ำอยู่ไสอีก
น้ำมันขึ้นเนี่ยนะคนตรงแห้งอ่ะ
โอ้ยอย่าไปพูดมันอย่างก็ปล่อยไปหลดเลย
แล้วย้านมันไหลเข้าเรือนผู้
ไหลกับเนี้ย
อื่นบ่ บ่แล้วย้านไหลไปหาผู้อื่นเราก็ต้องควบคุมน้ำ
โอ้ แล้วต้องควบคุมน้ำกันเนาะ
เออ
นี่สวย
เอาคุ้มรถบ่เมีย
อ๋อ
ควบคุมน้ำกันเลย
ต้องไปดูแล้วสองมาได้เลยคืน
เดี๋ยวเรามาเลย
ทางได้เลยคืนนึงเลย
ของหน้าจำกันเลยมา
ว่าแล้วแบบมาสอนเห็นคนนี้มาได้เยอะว่าก็ที่ถ้าคนว่าโตคน
มันมาสอนดอกมันทำของคนของ
มันมาสอน
บ้านนี้
ลงมา
ดินคนนี้มันได้วางทอได้บ่เนาะ
เสาหน้าจำยังหักกัน หัวต่ำสิ
ไหน
อยู่ไหนอยู่กูเข้า
เป็น
มันหักสองต้น
อย่าง
กินข้าวจ้าสวัสดีค่
เสาอย่าง
เสาปี
ะ
ข้างบนหนึ่ง
มันอยากนั่งหัวแหลมหัวต่ำลงเลย
เดี๋ยวมันจะเล่าอย่าง
เมื่อนี้ไปลำเข้าไปจำสองหัก
เสาอย่างหนึ่งด้วยคนหนึ่ง
เดี๋ยวไปว่านั่นใจมันตัง เสาปีนเสาหัก
มันถึงน้ำเจาะมันถึงตัว
มันลงอยู่เลยเสา
ถึงหัวแล้วไม่เห็นหรอ
สองสามต้น ลองที่เหมือนยาเนาะ
ไม่ดันปะ
โอ้ยมันบ่นะ
โอ้ยไปเบิ่งซื่อๆบ
มื้อนั่งไปมื้อเสี่ยงานอยู่
แป๊บเดียว10 นาที
มันบอกว่าสิไปหาอย่างไงที่หาอึ่งวันนี้ไปก็บ่ได้ลูกอีก
ไปเบิ่งแหมไปไต่แหม
นี่แม่ไปบ่นี่นี่
ให้มันเห็นพุๆๆๆซื่อๆก็สิเอาเครื่อง
นี่ไปบ่นี่
โอ้โห
เจ้า
อยู่มันห้องงานนายอยู่
เออ
บุญอยู่งานหน้าอยู่สาม
ไอ้จูเนียร์ไปไสเนี่ย
ในบ้านเหรอ
เอา
อยู่หนองเหียน
เดี๋ยวเราพาไปดูอึ่งนะทุกคน บิวมันก็บ่ไปจับมัน มันนอน
จำมันมาอย่าง
มันนอนติ
ไปเหรอ
เอา
มาอย่างเท้า
บ่จับมันไว้ให้พ่อเขาติ
พอแล้ว
อึ่งเขากินได้น้ำแรก
มันใครบอกมันเลย
น้ำสองน้ำสามมาเท่า
แน่มันข้าไป
ไปวันนั้นพาเขาไปเบิ่ง แป๊บเดียวเอง
เดี๋ยวก็เสียงมันเห็น
มันไปฟังเสียงมันได้อยู่
อืม เอาไป แย้งไปมันก็พุบๆๆๆ
ยังไปมันก็ดับอยู่เนาะ
เอาเราก็ค่อยย่างตัวเนาะ
ต้องยางปิดไฟไป
การฝนตกมันบ่หมุดดอก
เออ
มันบ่เข้าใจอย่างนี้เลย
ยางปิดไฟไปเลยปุ๊บน้ำตกน้ำมัน
เอาเราก็เปิดเบาๆตัว
อืม